ประชาชนโปรดฟังให้ดี พักนี้มีประชาชนได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ได้โปรดประชาชนระวังตัวกันด้วย เฮ้ ให้มันได้อย่างนี้ดิเพื่อน ผมก็แค่ทำหน้าที่ธรรมดา แต่ว่าคุณเนี่ยมาประท้วงผมอย่างนั้นเหรอ คุณประท้วงผมใช่ไหมรู้หรือเปล่าว่าจุดจบของคนประท้วงเนี่ยมันจะเป็นยังไง <laughs> แกไม่รอดแน่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปิดประตูก่อน จากนั้นก็ ตาย มีใครจะประท้วงอีกไหมฮะ โอ้กดปุ่ม โอ้ไม่นะหรือว่าสีเหลืองอาจจะเป็นเพื่อนกับสีแดงเพราะว่าสีแดงหายตัวไปเขาก็เลยกดปุ่มโอเคพอละขออย่าเป็นอย่างที่ผมคิดแล้วกัน ใครเป็นไคจูอยู่ๆซ่อมพื้นได้ไงวะสีส้มตามทำไมอ่ะทุกคนเป็นสีชมพู โอ้ ขอบคุณไคจูมากที่ตานี้เนี่ยมาเป็นโล่กังบังให้กับฉันนะ ว้าขอให้สู่สุคตินะสีชมพู ต่อจากนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการประชาชนให้เอง กลิ่นอันบริสุทธิ์ ที่เหมาะกับการกระทืบคน โอเคหวัดดีเฮ้ยตอนนี้มีกัมพูชาด้วยเหรอวะหรือว่าไอ้กัมพูชานั้นอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกเรือเนี่ยในยานนี้หายไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนที่เราประกาศไว้ต้นคลิป เอ๊ใครนะที่เป็นผู้ร้ายนะใครนะชื่อแดงๆอะนะใครนะมันต้องมีสักคนนั่นแหละอาจจะเป็นใครสักคนที่อยู่แบบแถวๆเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย เอ๊ะปิดประตูห้องพยาบาลไม่ให้เข้าฮัลโหลคุณจะเข้าห้องพยาบาลคุณยังไม่ได้ขอผมเลยนะคุณหมอ หมอครับคุณหมอคุณเตรียมตัวตะ โอ๊ะหวัดดีเพื่อน นายมองหน้าเราอย่างนี้แสดงว่านายมีของผิดกฎหมายหรือเปล่า เอ้ชัวร์เมื่อกี้คือเป็นปลาหมึกผิดกฎหมายนะครับที่นำเข้าจากต่างประเทศนะเป็นสิ่งต้องห้ามภายในประเทศนะนายมีมันได้ยังไง แบบนี้ต้องจับมาลงโทษ ผู้กระทำผิดอยู่ที่ไหนครับผู้บัญชาการมาละ เมื่อกี้นายเสพปลาหมึกใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะนึกว่าจะอยู่ที่ไหนที่แท้เขาอยู่ห้องพยาบาลนี่เองไงน้องเฮ้แค่นี้ชีวิตของแกก็จะม้วยมรณาแล้วนะเพราะว่าเราลงแบ็คลิสต์เอาไว้3 2 1สมบูรณ์แบบแค่นี้ก็จะไม่มีใครหาศพแกเจอได้และ ประชาชนก็จะไม่ร้องเรียนเข้ามา ว่าไงสีเหลืองนายกดปุ่มรอบนี้นายต้องมีข้อมูลเด็ดๆแน่นอน
ฮัลโหล ที่รายงานศพฉันจะโหวตทุกคนที่รายงานศพ
มาเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังไอ้เหลืองเนี่ยโดนต้มนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันก็เลยทะเลาะกับหมอเพราะว่าหมอไม่ได้เล่นนะครับด้วยความเป็นผู้บัญชาการที่ใจดีของพี่นะพี่ก็เลยบอกไปว่าเหลืองโดนต้มเขาอยู่กับผมต่างหากล่ะเป็นไงพี่เป็นคนดีไหมน้องถ้าพี่เป็นคนดีช่วยกันกดไลค์หน่อยครับ เอาละได้เวลาเลิกประชุมนะฮะเฮ้ยสีส้มตามมาทำไม ส้มนี่แปลกๆนะเพื่อน ไอ้นี่เดินตามมาเดี๋ยว เอ๊ะมันเป็นตำรวจลับหรือเปล่าวะเนี่ยแบบนี้ต้องใส่แบ็คลิสต์เอาไว้ก่อนเฮ้ยนี่มันตำรวจลับจากทางการ no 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 ผู้บัญชาการจอปลอมของฉันก็จะจบลงแบบนี้ต้องกำจัดทิ้ง กำจัดทิ้ง <laughs> แค่นี้ก็ไม่มีใครทำร้ายฉันได้ละ สีฟ้าแดงอย่ามาใกล้เรานะไม่งั้นเดี๋ยวมีจะทิ่มเอานะอย่ามาใกล้อย่า เอ้ยสีแดงมีของผิดกฎหมายนะเพื่อนรู้ไหมว่าปลาหมึกนำเข้าผิดกฎหมายนะเนี่ย ไอ้นี่ก็เดินใกล้จัง ก็เตือน ไม่ฟังเตือนไม่ฟังก็บอกว่ามันจะทิ่มไงไม่ฟังไงก็ดื้อไงก็เป็นซะแบบเนี้ยมันก็เลยแบบมีอุบัติเหตุตลอดเวลาไง เฮ้ยเจอศพเจอศพว่าไงสีเหลืองนายเป็นคนทำใช่ไหม นายใช่ไหม สีเหลืองแน่นอนทำแบบนี้เขาน่าจะฆ่าเอง report เอง แบบนี้เราจะฟ้องลูกเรือดีไหมฮะ ไอเซนเฮ้พี่รับประกันได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยความสนุกจะเพิ่มขึ้น200เท่า เพราะว่าเรามี FC ของเราทุกคนน่าจะคาดเดาออกได้ใช่ไหมมันก็คงจะเดินตามพี่ไปทั้งเกมนั่นแหละเอ๊ะฟามินมานี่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 ตามมาตามมา เดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู ตามมานี่ FC ตามมานี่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  เดี๋ยวทำอะไรให้ดูเดี๋ยวทำอะไรให้ดูเดี๋ยวทำอะไรให้ดูมานี่มานี่ มานี่มานี่ โอเคโอเคมานี่มานี่ มานี่เร็วมานี่เร็วนี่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  อ่ะพร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวโชว์ให้ดู3โอเคเดินดีๆอย่าสะดุดล้มนะเดินดีๆนะเดินดีๆอย่าสะดุดล้ม โอเคโอเคเดี๋ยวนะพี่ขอเวลาแป๊บนึง มานี่มานี่มานี่ มาที่ห้องลับของเรา เข้ามาที่ห้องลับของเรา โอเคพร้อมยังเดี๋ยวโชว์อะไรให้ดูพร้อมนะ อ่ะกดไลค์ยังไอ้น้องกดไลค์แล้วใช่ไหม3 2โอเคน้องชายมาเพื่อ FC พี่ทำได้เดี๋ยวพี่จะโชว์อภินิหารให้ดู ปกติเนี่ยพี่ไม่โชว์ให้ใครดูง่ายๆนะน้องเพราะว่าน้องเนี่ยเป็น FC ของพี่ติดตามแล้วก็ดูช่องพี่มานานเฮ้ยถอยออกไปถอยไปน้องชายเดี๋ยวมันจะโดนพร้อมนะ <laughs> เท่านี้ก็จะมีคนเข้าร่วมอุดมการณ์ตัวแฝงเราเพิ่มอีกหนึ่งคนเฮ้ย ฟาร์มินรายงาน นั่นมัน FC เรานี่หว่า อย่านะอย่าคิดจะขายบทพี่นะน้องพี่โกรธจริงๆนะ อย่าคิดจะขายบทพี่นะ
ให้เขา
พี่โกรธแน่
ไป
อย่าพูดหุบปากไว้
เอ้าเฮียน้องกู
หุบปากเอาไว้อย่างนั้นแหละฟามินอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
เออโอเคขอโทษก็ได้
เซ็นวาร์ปได้ไง นี่เมื่อน้องอยากรู้ใช่ไหมว่า
sniper เป็นคนไม่ดีเลยนะเนี่ย
พี่วาร์ปได้ยังไง เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งไอ้น้องเพราะว่าน้องเป็น FC ของพี่ ถือว่าเป็น F สิทธิพิเศษ ที่มาจาก อะไรวะช่างมัน ดูไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู จับตาไว้พี่ขอเวลาอีก10 วิตอนนี้พี่กำลังเรียกพลังอยู่ พี่กำลัง แม่งเอ้ยกูไม่ได้เล่นหรอกวันเนี้ย
เอาหนุ่มเก่งแต่ละคน
ฮุนเซน warp ได้ไง
มันเอาแต่บทค้าบท
โอเคตามมาลูกเรือ FC ของพี่เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู มาเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูมาดิมาดิ มาดิโลพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะดูพี่โชว์ให้ดูเนี่ยใกล้ๆเนี่ย เนี่ยโอ้ยฮะฮะเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยทำไมไม่ตาย เอ้าแล้ว FC เรากดปุ่มทำไมเนี่ยกดปุ่มทำไมน้องน้องน้องกดปุ่มทำไมนินจานี่เองก็ว่าอยู่ warp ได้เรื่องนี้เราไม่ควรไว้ใจ FC ตั้งแต่แรกพี่ผิดเองแหละน้อง <laughs> ได้น้องตานี้พี่จะไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นเกมนี้จะไม่มีการประกาศบอกประชาชนล่วงหน้าตายเราไม่ได้ทำนะเราแค่มาดูเฮ้มีฮันนี่บีอยากกินงัวมานานละงัวสันเจิ้นจะอร่อยแค่ไหนนี่เป็นประตู warp นะน้องเดี๋ยวพาให้ดู แต่พลังงานที่ต้องใช้นะครับก็คือทุกครั้งที่เรา warp เนี่ยจะมีคนตายนะครับ ได้น้องนี่มีคนหายหนึ่งคน ไม่ต้องเล่นกันไม่ต้องเล่นไม่ต้อง report แบบนี้พี่ชอบ โอ้โหโห holy shit นี่มันใครเป็นคนสังหารวะเนี่ยมันจะเหี้ยมโหดเกินไปละ ทำไมเกมไม่จบวะเนี่ยมันควรจะจบตั้งนานแล้วนะ ต้องมีคนตายแน่ๆเลย <laughs> เอาละเดี๋ยวเราจะลองแหย่มันเล่นนะครับผม เจอศพที่ไหนสีอะไรเป็น ในที่สุดก็ชนะสักทีเอาละครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม